หายใจแบบลดต้นคองานนี้ลุ้นระทึกมีคนจ่าย6หลักนะครับเพื่อแซงทางโค้งของบ้าน FC ต่างๆโอ้โหรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่ๆๆช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ของเล็บงวนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <laughs> อุ้ยวันนี้มันโคตรมันเลยตามกระแสเรื่องคมชัดลึกอวอร์ดนะโค้งสุดท้ายวันนี้ก่อนปิดโหวตเที่ยงคืนนะครับ <laughs> เที่ยงคืนลุงเข้าไปดูบ้านฮักทุกหลังทั้งบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง 3-4 หลังนะครับ กลุ่มไลน์น้องอุ๋งอิ๋งทุกกลุ่มนะเข้าไปดูมาแล้วแล้วก็ พิเศษสุดก็คือแย้มไปดู กลุ่มของ ไรอันกลุ่มของยูริโอ้โห เกทับกันยับเลยนะเกทับกันยับสุดๆนะสุดๆจริงๆนะก่อนไปก่อนจะเล่าให้ฟังฝากไว้นิดนึงแว่นตาแว่นตาแว่นตานะนี่เป็นห่วงเป็นห่วง ที่พูดเนี่ยเป็นห่วงพวกเราไม่ได้เป็นห่วงลุงนะเป็นห่วงพวกเราเพราะลุงใช้อยู่แล้วนะใช้แว่นตาท้องตลาดมันรวมแสงแบบนี้มันทำให้แสบตาน้ำตาหูน้ำตาไหลนะดูแล้วชัดใช่แต่มันแสบตามันลายมันดูไม่ได้เรื่อง นะ เปลี่ยนมาใช้แว่นตาที่มีตัวกรองแสงแบบนี้เชื่อลุงเชื่อลุงนะครับ ใช้แล้วมันจะถนอมสายตาทำให้สายตาเราดีนะดีต่อสุขภาพสายตาลดการเป็นต้อเนื้อต้อกระจกต้อลมที่เราจะต้อง เจอทุกวันน่ะนะดูทุกวันดูนานๆยิ่งแสบยิ่งมัวแต่ของลุงนี่รับประกันเลยนะครับไม่มัวไม่แสบนะของลุงนี่ ลุงใช้มา4 ปีนะมีคุณภาพแน่นอนนะทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม เปลี่ยนมาใช้ได้ที่นี่เลยเปลี่ยนมาใช้ได้ที่นี่เลย199ส่ง49199ส่ง49199ส่ง49เปลี่ยนมาเปลี่ยนมานะ ดูแลสายตาโอ้โหวันนี้หายใจลดต้นคอกันจริงๆนะครับทุกบ้านฮักทุกพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เป็นแม่ฮักพ่อฮักของ3เขาเรียก3ตัวท็อป ของ รายการ ลูกทุ่งเขาเรียกตัวท็อปของอะไรนะ ของ ดูดิ3ตัวท็อปของการชิงชัย ใน ช่อง คมชัดลึกอวอร์ด นะครับ3ตัวหลักในการถามตัวท็อปที่ชิงกันแบบมันมากหายใจผัดกันชนะผัดกันแพ้ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ชั่วโมงนี้นะครับคมชัดลึกอวอร์ดโพสต์สดๆร้อนๆเลยนะครับบอกว่า ก่อนปิดโหวตเที่ยงคืนคืนนี้คมชัดลึกอวอร์ด 2021 มี6หลักแหกโค้งอีกแล้ว จ้า6หลักแหกโค้งหมายความว่า มียอดทุ่มเข้าไปอ่ะ6หลัก6หลักเท่าไหร่ล่ะที่ทุ่มเข้าไปให้พ่อฮักแม่ฮัก ไม่รู้บ้านหลังไหนนะแต่ที่แน่ๆลุงเชื่อว่าบ้านของลูกสาวเราน้องอิงเพชรบ้านแพงนี่ ทุ่มสุดตัวสุดบ้านทุกบ้านแล้วก็ เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่มีกำลังเงินมหาศาลอย่างแม่กาโม่นะแม่อิเตอร์นะพี่น้ำโมนะ พ่อฮักสุรินนะพ่อฮักกทมพ่อฮักต่างๆเนี่ยรวบรวมกันมา รวมทั้งพลังมดพลังเงียบที่มีต่อน้องอิงต่างๆนานาอีกเยอะแยะมากมายตอนนี้ลุงเข้าไปดูหลังบ้านนะโอ้โหจ้าละวันแล้วปึ้งปังปิ้งปงปิ้งปังปิ้งปังเด้งกันแบบสุดๆในการ เข้าไปโหวตในทุกช่องทางนะ ทั้งบ้านหลังหลังนี้เด้งปิ้งปังปิ้งปังอันนี้เฉพาะองค์อิงนะของคนอื่นแอบไปดูก็เกทับกันนะโอ้ยบ้านนี้รวมได้5 หลักแล้ว4 หลักแล้วอะไรเงี้ยรวมกันได้เท่านี้แล้วยอดเท่านั้นเท่านี้แล้วนะครับ นี่ดูลุงดูเฉพาะช่องในกลุ่มของ อุ๋งอิงนี่ ช่องที่ผู้ใหญ่หมู่ศูนย์ดูแลก็30,000 คะแนน 40,000 คะแนนเกือบไปแล้วใน เพจใน ไลน์เลยโอ้ยไม่ต้องพูดกันมันชั่วโมงนี้ชั่วโมงสุดท้ายนี่ มันนะยิ่งดูยิ่งมันหายใจลดต้นคอนะส่วนยอด6 หลักจะเป็นบ้านใครในคมชัดลึกอวอร์ดลุง วิเคราะห์เลยนะวิเคราะห์แบบฟาดเลยว่า บอสโจไม่ยอมแน่ ฟาดเลยฟันธงเลยนะ บอสโจไม่ยอมแน่งานนี้เพราะว่าเป็นชื่อเสียงของวง ถ้าลูกสาวได้วันที่14นี้หนังคายอ้อก็จะได้ด้วยเนี่ยเขาเรียก เสียค่าสปอนเซอร์ไม่เยอะ แต่ได้คุ้มค่าโฆษณาไม่เยอะแต่ได้คุ้มอะคมชัดลึกอวอร์ดดังทั้งประเทศอะคิดดูเอา แล้วจะหนังคายอ้อมันจะไปขนาดไหนลงทุนขนาดนี้โคตรคุ้ม กับการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเอาชื่อเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาชื่อเสียงของลูกสาวได้ปี2มามันได้3 ต่อ 4 ต่อ ลุงฟาดและฟันธงแล้วฟันธง นะ6 หลักคือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง1ไม่1ไม่รู้เดี๋ยววันที่14รู้แต่ที่รู้ตอนนี้คือ หลังบ้านทุกหลังทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มโหวตกันกระหน่ำ summer sale ยิ่งกว่า ฟังเพลงของลูกสาวตอน1วัน1ล้านวิวอีก ครั้งนี้มันสุดกว่านั้นมากกว่า1วัน1ล้านวิวเพราะว่ามันทุ่มทั้งพลังจิตใจทุ่มทั้งหัวใจทุ่มทั้งเวลาทุ่มทั้งพลังเงินที่จะไป support ให้น้องชนะในรายการคมชัดลึกอวอร์ดนะ ในกลุ่มที่4 3 6ถูกไหม KA 3 6ของลูกสาวนะ ในรายการอะไรคมชัดลึกอวอร์ดชื่อ ลูกทุ่งหมอรำยอดนิยม นี่แหละมันเป็นอะไรที่สุดยอดมันเป็นที่ โอ้ยิ่งติดตามยิ่งลุ้นยิ่งมันเหงื่อแตกซกๆวันที่14นะ รู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องว่าไผเป็นไผพลังไผเป็นไผ6หลักถ้าใคร โหวต6หลักเนี่ยมันจะทำให้คะแนนทิ้งโค้งทิ้งห่างไปเยอะแยะมากมายลุงเชื่อว่า อาจจะเป็นทีมงานของบอสโจหรือไม่ก็พ่อฮักแม่ฮักรวบกัน เข้ามาหลังบ้าน ทำให้คะแนนที่นำโด่งแต่ก็ ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพ่อฮักแม่ฮัก น้องไรอันพ่อฮักแม่ฮักน้องยูริ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจจะไม่ยอมก็ได้นะงานนี้อาจจะทุ่มกันแบบ มันเป็นการพรีเซนต์โฆษณาให้กับ วงโฆษณาให้กับแบรนด์ของตัวเองนะ ไม่มีใครยอมใครอ่ะพ่อฮักแม่ฮักไม่มีใครยอมใครแล้วพ่อฮักของตัวเองก็สู้พ่อฮักบ้านอื่นก็สู้ แต่ที่แน่ๆลูกสาวเราก็สู้เราก็สู้เพื่อลูกสาว <laughs> ใครยังไม่ได้โหวตรีบเลยรีบเลยแล้วไม่มีช่องทางโหวตถามมาถามมาถามลุงมาเดี๋ยวลุงแนะนำให้นะหมดเที่ยงคืนคืนนี้เร็ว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 ช่วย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 กัน นี่แหละยิ่งพูดยิ่งมันรายการนี้ตอนนี้นะชั่วโมงนี้มันต้องสุด ไม่สุดไม่ได้เพราะว่ากักกักเก๊กเก๊กแล้วแผ่วไม่ได้นะครับ ลูกขอเป็นปีที่2แล้วก็คงจะไม่ขอปี3ปี4คงอยากได้แค่นี้มันส่งผลเยอะแยะมากมายต่อความสำเร็จ แล้วก็จะได้เห็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเนาะ โอเค สุดยอด นะพูดยิ่งพูดยิ่งมันพูดไปก็มันก็อีกนะส่วนใคร มาจังหวัดกาญแวะเวียนมาพูดคุยกับลุงได้นะอยู่บ้านทุ่งคาเฟ่เนาะ อยู่เสาร์อาทิตย์มาพูดคุยกันมาจิบกาแฟกินกันนะครับอ่ะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย